ย่อหน้าสุดท้ายของหัวข้อที่ สองจุดสี่ นะครับ ตัว Mollier Diagram นะครับ Mollier Diagram เนี่ยสำหรับสารประกอบนะไอ้โทษโทษสำหรับระบบที่มันประกอบกันก็คือไม่ใช่ระบบชั้นเดียวนะครับ ก็ชี้ให้เห็นว่า ไอการเปลี่ยนแปลง entropy ต่อกิโลกรัมของน้ำยาเนี่ยนะครับ โอเค ก็คือ Mollier Diagram เนี่ยแสดงถึง entropy ที่เปลี่ยนแปลงต่อกิโลกรัมนะครับของน้ำยาที่วิ่งนะครับ ในระบบ ก็คือ พี เอส diagram S S หน่วยมันเป็น มันเป็นพลังงานต่อกิโลกรัมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ควรจะควรจะ ระลึกไว้ตลอดเวลานะครับ ชุด B born in mind เนี่ยก็คือควรจะระลึกไว้ตลอดเวลาว่า อัตราการไหลเชิงมวลเนี่ย ที่ stage ต่ำและสูงเนี่ยมันต่างกันนะนะครับ อัตราการไหลของน้ำยาที่ stage ต่ำกับ stage สูงมันต่างกันนะ แล้วอันนี้เนี่ยมันก็จะต้องนึกคำนึงถึงด้วยนะ ตอนที่เรา วิเคราะห์เอ่อ capacity หรือความสามารถในการทำความเย็นของ ของระบบเรานะครับ อืม ก็คือเราเห็นมันมีสอง stage เนี่ยนะครับ เราเห็นมันมีสอง stage เนี่ย ถ้าเป็นระบบแบบที่แยกกันนะนะ อ๋อจริงๆไม่ ไม่ได้ใช้น้ำยาแยกกันก็ก็เหมือนกัน ก็คือ flow rate ที่วิ่งในแต่ละช่วงเนี่ย จริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะ flow rate ในเส้นนี้ มันก็ไม่เท่ากับเส้นนี้หรือเส้นนี้ใช่ไหมมันเท่ากับบวกกัน หรือ flow rate เส้นนี้ กับเส้นนี้ก็ไม่จำเป็นได้ต้องเท่ากันด้วยนะครับนั้นก็ให้รู้ว่า flow rate ในแต่ละเส้นเนี่ย เอาจริงๆมันไม่เท่ากันนะนั้นตอนวิเคราะห์ก็ต้องคิดถึงข้อนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นอันจบ ตัว หัวข้อ สองจุดสี่ มันอาจจะฟังแล้วดูงงๆอ่ะแต่ว่า บทนี้ยังคงเป็นบทนำอยู่อ่ะแล้วเดี๋ยว ตอนที่เข้าเนื้อหาบทหลังๆเนี่ยมันก็จะลงรายละเอียดมากขึ้นว่าสิ่งที่เขาพูดตรงนี้มันคืออะไรนะครับ